ห้าทับสี่นั่นเองค่ะคุณอ้อรู้ไหมคะว่าห้าทับสี่เนี่ยมาในการแสดงอะไรคะ
การแสดงอะไรเหรอคะ
แหมคุณอ้อไม่ฟังแต่ต้นใช่ไหมคะเนี่ยมีใครจำได้ไหมคะว่าห้าทับสี่เป็นการแสดงอะไรคะ อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยอ่ะ ขออีกรอบได้ปะ อุ๊ยเก่งอ่ะแสดงว่าตั้งใจหืมน่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ได้ข่าวว่าชุดเนี่ยดึงดูดตามากๆเลยนะคะ
คุณอ้อถามไหมเห็นข้างหลังไหมคะ ขนาดอยู่ตรงนี้นี่จะหันไปดูเลยค่ะเนี่ยว่าชุดสวยจริงๆเลย
อ๋อ ใช่ค่ะ จริงค่ะ
แล้วคุณอ้อนมีความรู้เกี่ยวกับการระบำสุโขทัยไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้ยังไม่มีเลย
เห็นว่าห้องนี้เนี่ยเขาฝึกมาหนักเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะน่าดูแล้วนะคะเนี่ย
แอบซ้อมบนหอห้องน้ำในหอห้องล็อกเกอร์ห้องนอนนะคะซ้อมทุกที่เลยค่ะ
เดิน ใช่ค่ะเดินลงเลิกเรียนทีไรก็เห็นตลอดเลยนะคะ
แหมรักในการรำจริงๆเลยนะคะห้องนี้เนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมกันเลยไหมคะคุณอ้อน
ไปกันเลยค่ะ
ทุกคนอยากชมหรือยังคะ อุ้ยเสียงเสียงไม่ค่อยดีขอฝั่งนี้ด้วยก่อนขอฝั่งนี้หน่อย
ไม่มี energy เลย ไม่มีแรงเลยค่ะเพื่อน
น้องมาสอบพอไหมคะ วายวายแพ้มสองอ่ะ
ๆแพ้น้องไม่ได้เลย
โอ้ ขออีกรอบนึงได้ป้าถ้าดังๆหน่อยจะแบบให้ดูละ
อยากดูหรือยังคะ
เอาเป็นว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะที่จะดูการแสดงต่อไปนะคะก็เป็นการแสดงของมห้าหนึ่งนะคะขอเชิญชมเลยนะคะกับการแสดงชุดการแสดงระบำสุโขทัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายรัชตะมัจจิราครับ
และดิฉันนางสาวขวัญจิราจูสิงห์ค่ะ
พวกเราสองคนนะครับเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ครับว่าแต่การแสดงของห้องเราในวันนี้คืออะไรหรอครับ
การแสดงของห้องเราวันนี้นะคะ นั่นก็คือระบำสุโขทัยนั่นเองค่ะ
ครับแล้วระบำสุโขทัยเนี่ยมีความเป็นมายังไงหรอครับ
ระบำสุโขทัยนะคะ พบในระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เป็นยุคสมัยที่ชนชาติไทยเนี่ยมีการเริ่มสร้างสรรค์ศิลปะด้านนาฏศิลป์และดนตรีเป็นสมบัติประจำชาติค่ะ โดยอาศัยหลักฐานอ้างอิงที่กล่าวไว้ในเอกสารและหลักศิลาจารึก ในส่วนของการแต่งทำนอง กระบวนท่ารำ และเครื่องแต่งกาย ถูกประดิษฐ์ขึ้นให้มีลักษณะที่อ่อนช้อยงดงาม ตามแบบอย่างของศิลปะสมัยสุโขทัยค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับระบำชุดสุโขทัยเนี่ยเป็นระบำโบราณคดีนะครับที่เกิดจากแนวคิดของนายธนิตอยู่โพอดีตอธิบดีกรมศิลปากรนะครับซึ่งได้พบภาพเขียนภาพปั้นและภาพจำหลักครับตามโบราณสถานโบราณวัตถุทั้งที่พบในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านครับ หลังจากที่ได้พบเนี่ยครับก็ได้นำมาประกอบแนวคิดในการประดิษฐ์สร้างเครื่องดนตรีนะครับโดยมอบหมายให้นายมนตรีตราโมทนะครับผู้เชี่ยวชาญดุริยางค์ไทยกรมศิลปากรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงครับเป็นผู้แต่งทำนองเพลงครับ โดยทำนองเพลงเก่าของสุโขทัยนำมาดัดแปลงนะครับ แล้วก็ผู้ประดิษฐ์ท่ารำนะครับคือท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทยกรมศิลปากรและผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายสร้างเครื่องแต่งกายสร้างศิราภรณ์และเครื่องประดับนะครับคือนายสนิทดิษฐพันธ์นางชนานันท์ช่างเรียนและนายชิดแก้วดวงใหญ่ครับระบำชุดสุโขทัยนะครับจัดแสดงครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ครับ
ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ขอเชิญรับชมการแสดงระบำสุโขทัยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนี้ด้วยค่ะ
เป็นการแสดงที่สวยงามอีกการแสดงหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าแต่ละการแสดงที่ผ่านมานี่กินกันไม่ลงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะ
บอกแล้วนะคะว่าชุดเนี่ยเขาสีแบบเตะตามากเลยนะคะ
ใช่ค่ะปังมากจริงๆ สะดุดตามากค่ะ
คนที่อยู่ตรงกลางนี่ก็สีสวยรำสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ เครื่องหัวนี่คือสุดเลยนะคะ
ทุกคนนี่รำกันยิ้มสวยจริงๆเลยนะคะเนี่ยมีการเขม่นตากันด้วยนะคะเมื่อกี้ได้เห็นอยู่นะ
ถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์สักครู่หนึ่งนะคะ
สมแล้วนะคะกับซ้อมมาอย่างหนักนะคะซ้อมที่หอซ้อมที่ใต้ตึกวิทย์ก็คือซ้อมกันหนักจริง
ใช่ค่ะ ทุกห้องเลยก็ซ้อมหนักกันมากเลยค่ะ แล้วการแสดงเนี่ยมันก็ออกมาดี สมกับที่ซ้อมมาหนักมากๆเลยค่ะ
ๆยิ้มสวยๆนะคะ ยิ้มสวยๆค่ะ ยิ้มสวยๆนะคะ ขอร้องค่ะยิ้มค่ะ ยิ้มอีกค่ะ ยิ้มอีกค่ะ คนกลางค่ะ ยิ้มอีกหน่อยค่ะ ยิ้มเห็นฟันค่ะ สวยอ่ะ
สวยค่ะสวย คนกลางนี่ได้ข่าวว่าแต่งหน้าเก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ center ของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาเป็น center ที่แบบว่าเก่งที่สุดเลย
ใช่ เป็นนางรำที่แต่งหน้าให้ตัวเองได้ปังมากค่ะ
ยิ้มนะคะ ยิ้ม สวยอ่ะแก สวยเนาะ
เลิศ
ชุดก็สวยอะรำก็สวยดีจริงๆเลยห้องเนี้ย